ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมา test เมาส์คีย์บอร์ดเล่นเกม Dead by Daylight นะครับก็จะเป็นเกมในส่วนของ mobile นะครับผมก็แอปพลิเคชันที่ผมใช้จะเป็น จี จี Mouse Pro นะครับก็ผมจะใช้ในส่วนของเมาส์กับคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธนะครับแบบไร้สายนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อแล้วก็มาลอง test ดูนะครับในส่วนของตัวเมาส์ผมพอเสียบในส่วนของ ยู เอส บี นะครับก็จะขึ้นเป็นเมาส์ละนะครับเสร็จแล้วผมก็จะไปทำการ activate ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับก็ทำการเปิดในส่วนของการอนุญาตทับหน้าจอก่อนนะครับอันดับแรกในส่วนนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกในส่วนของการ activate นะครับจะ test ให้ดูเฉยๆว่ามันใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะในส่วนของเกมนี้ผ่านแอปพลิเคชัน จี จี Mouse Pro นะครับโอเคเสร็จแล้วในส่วนของการเปิดทับหน้าจอนะครับต่อไปจะเป็นการ activate นะครับอันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะโอเคนะเมื่อ activate เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าของตัวเกมนะครับจากนั้น add เกมเข้ามาก็สามารถเลื่อนหาตัวเกมที่เราจะเล่นได้เลยนะผมก็จะเป็น Dead by Daylight นะครับก็เลื่อนมาแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับเราสามารถกดเปิดผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับหรือเราสามารถพับจอแล้วก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันได้เลยตรงนี้นะครับให้เราเปิดผ่านแอปก่อนนะครับในส่วนของตัวเกมนะเปิดผ่านเข้าไปเลยนะครับก็จะมีส่วนของไอคอนขึ้นที่ตรงกลางจอข้างบนนะครับตรงนี้โอเคเมื่อเสร็จแล้วเราจะเห็นในส่วนของรูปเคอร์เซอร์เมาส์อยู่นะครับสักพักมันก็จะหายไปนะครับเรามาลองเป็นผู้ล่านะครับในตรงนี้ผมยังให้เคอร์เซอร์เมาส์อยู่ก่อนนะเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้เมาส์ในการคลิกก่อนนะครับเราจะใช้เมาส์เป็นตัวเลือกก่อนโอเคครับเรียบร้อยเข้ามาถึงหน้าเกมแล้วครับลองเดินดูครับตอนนี้เรายังเดินไม่ได้แล้วให้เรากดที่ไอคอนนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็กดปรับปุ่มนะครับขึ้นมาจากนั้นให้เรากดเพิ่มปุ่มนะครับกดที่ A W S นะครับตรงนี้ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวทำการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแป๊บหนึ่งนะบลูทูธยังไม่เปิดครับก็เปิดบลูทูธเชื่อมต่อคีย์บอร์ดก่อนนะครับมีไหมเอ่ยอันนี้นะครับลองเชื่อมต่อดูโอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดกลับมาที่ตัวเกมอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้น่าจะหลุดไปมาเพิ่มปุ่มต่อครับก็กดที่ปรับปุ่มนะครับเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเพิ่มเพิ่มปุ่มนี้แล้วกดที่คีย์บอร์ดนะครับพอกดที่คีย์บอร์ดจากนั้นเราก็เลือกเป็นการตั้งค่าจอยสติ๊กนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอ่า D-pad ตรงนี้มานะครับอ่าในส่วนนี้ผมแนะนำให้เราใช้มือลากเอาจะดีกว่านะครับใช้มือลากเอานะครับเสร็จแล้วก็กดในพื้นที่ว่างๆนะครับแบบนี้ก็จะกดเป็น Q กดในพื้นที่ว่างในส่วนของการใช้ skill นะครับตรงนี้กดในพื้นที่ว่างแล้วก็กระโดดนะครับใช้ spacebar ที่ว่างนะครับแล้วก็ในส่วนของวางกับดักกับดักก็จะใช้เป็น F แล้วกันนะครับก็วางได้เลยส่วนในส่วนของเมนูอื่นนะครับเราสามารถตั้งค่าทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็กดที่บันทึกนะครับอ่ามันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งคือคำสั่งซ่อนเมาส์นะครับให้เรากดที่ไอคอนการตั้งค่านะปรับปุ่มอีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่เพิ่มปุ่มแล้วก็ เข้าไปในพื้นที่ว่างๆนะครับ ตรงนี้ เรากดที่พื้นที่ว่างแล้วนะครับ เราก็กดที่ขยายทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็กดในมุมมอง เอฟ พี เอส นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้น เราก็ได้ปุ่มทัศนคติมาจากนั้นเราก็ลากมาวางไว้ตรงกลางนะครับ กดที่หน้าจอเปล่าข้างๆนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกเหมือนเดิม โอเคพอเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถคลิกที่ลูกกลิ้งของเมาส์นะครับ คลิกลงไป เมาส์ก็จะหายนะครับ จากนั้นเราก็จะได้มุมมองนะครับ มุมมองตัวนี้มา ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ แล้วแล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะตั้งปุ่มแบบไหนนะครับ ตั้งปุ่มไปในทิศทางไหน ก็ถ้าเป็นในส่วนของผู้ล่าก็จะเป็นแนวทางการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของผู้ที่ถูกล่านะครับ หรือคนหนีก็จะเป็นตั้งปุ่มอีกแบบหนึ่งนะ มันจะแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าผู้ล่าอาจจะไม่สามารถกระโดดได้นะครับ แต่ว่าปุ่มก็จะอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ ปุ่มอยู่ในโซนเดียวกันเราสามารถตั้งค่าไว้รอก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่าก็สามารถใช้งานปุ่ม step นี้ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นเกมนะครับ ก็ในส่วนนี้ของผมเป็นบลูทูธทั้งคู่นะครับ จะมีแค่เมาส์ที่เป็นในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสัญญาณที่ปล่อยเข้าพร้อมกันนะครับ มือถือบางรุ่นอาจจะรองรับได้แค่ช่องสัญญาณเดียวนะครับ ผมก็เลยเอา ยู เอส บี นะครับมาต่อให้ดูว่าเราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ โอเค พอจบเกมแล้วนะครับ เราสามารถคลิกที่ลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็กดมาที่ Cursor Mouse ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน จี จี Mouse Pro นะครับ เล่นเกม Dead by Daylight นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ก็ลอง test ดูนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ